สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านกับผม PN. S จะพาท่านผู้ชมมาพบกับเรื่องราวสุดยอดตำนานกองกลางที่ดีที่สุดคนหนึ่งในช่วงยุคของเขาและเป็นนักเตะที่ดีที่สุดคนหนึ่งของทีมชาติเยอรมันซึ่งสุดยอดตำนานกองกลางคนนั้นคือโทมัส เฮสเลอร์ โทมัส เฮสเลอร์มีชื่อเต็มของเขาคือโทมัส เยอร์เกน เฮสเลอร์โดยโทมัส เฮสเลอร์เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ซึ่งอายุณปัจจุบันของเขาคือ ห้าสิบแปด ปี ซึ่งข้อมูลนี้นับอ้างอิงณปัจจุบันในตอนที่ออกคลิปไปนะครับผม จากนั้นนะครับ โทมัส เฮสเลอร์ มีสัดส่วนส่วนสูงของร่างกายอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก เซนติเมตร ซึ่งเขาเกิดที่ประเทศเยอรมัน จากนั้นนะครับ เรามาพูดถึงสไตล์การเล่นของโทมัส เฮสเลอร์ กันดีกว่านะครับ โทมัส เฮสเลอร์ เขาจะเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรุกเป็นหลัก โดยเขาเป็นนักเตะที่มีความสามารถในด้านความว่องไว คล่องตัว และมีการสร้างสรรค์เกมรุก และยังมีเทคนิคการเล่นบอลที่หลากหลาย และเขายังเป็นนักเตะที่มีวิสัยทัศน์และการจ่ายบอลหรือเปิดบอลที่แม่นยำ รวมถึงการเล่นลูกตั้งเตะ การยิงลูกจุดโทษ และการยิงไกลที่ทรงพลัง ซึ่งโทมัส เฮสเลอร์ ยังเป็นนักเตะที่มีความสามารถในการควบคุมบอลและครอบครองบอลไว้กับตัวที่เหนียวแน่น และเป็นนักเตะที่มีการหาพื้นที่ว่างเพื่อรอรับบอลหรือต่อบอลในจังหวะการขึ้นเกมรุก และเขายังมีพลังงานในการวิ่งตลอดเวลาในการแข่งขัน แต่ถึงแม้โทมัส เฮสเลอร์ จะเป็นนักเตะที่มีเทคนิคและการสร้างสรรค์เกมรุกที่สุดยอดเพียงใดนะครับ แต่เขานั้นมีข้อเสียอยู่ นั่นคือเขาเป็นนักเตะตัวบางร่างเล็ก ซึ่งมักทำให้เสียเปรียบเรื่องการปะทะหนึ่งต่อหนึ่งบ่อยครั้ง รวมถึงเขายังเป็นนักเตะที่มีทัศนคตินิสัยในสนามที่ไม่ดีอย่างมาก และมีความก้าวร้าวและพฤติกรรมน้ำใจนักกีฬาที่ไม่เหมาะสมอย่างรุนแรง ซึ่งด้วยสาเหตุนี้นะครับ เขามักเกิดความขัดแย้งและสร้างปัญหาในสนามอยู่หลายครั้งในช่วงอาชีพของเขา ต่อมาเรามาพูดถึงการค้าแข้งระดับสโมสรของโทมัส เฮสเลอร์ต่อนะครับ โทมัส เฮสเลอร์ เริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ในช่วงอายุวัย สิบแปด ปี โดยโทมัส เฮสเลอร์ เริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพกับสโมสร เอฟ ซี โคโลน สโมสรแห่งหนึ่งในประเทศเยอรมัน โดยเขาได้ย้ายเข้ามาอยู่ร่วมในฐานะผู้เล่นดาวรุ่งชุดใหญ่ตัวสำรองของฤดูกาลนั้น ซึ่งเขาได้เริ่มมีบทบาทเด่นและเป็นผู้เล่นคนสำคัญในช่วงฤดูกาลที่สองโดยเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในฐานะผู้เล่นดาวรุ่ง ด้วยการพาสโมสรเป็นรองแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีก รองแชมป์ลีกระดับสูงสุดในทวีปยุโรป และหลังจากนั้นเขาก็ได้กลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญของสโมสรในเวลาต่อมา โดยเขาได้ลงรับใช้สโมสรได้ถึง หก ฤดูกาล และลงรับใช้สโมสร เอฟ ซี โคโลน ได้ถึง หนึ่ นึ่งร้อยแปดสิบสอง นัด และได้ทำประตูให้กับสโมสรได้ถึง สิบแปด ประตูรวมทุกรายการ ซึ่งหลังจากที่โทมัสเฮดเลอร์เขาได้ลงรับใช้สโมสรได้อย่างยาวนานแล้วนะครับในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เขาได้ย้ายจากสโมสร เอฟ ซี โคโลน เข้าสู่สโมสรยูเวนตุส สโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศอิตาลี โดยในช่วงที่โทมัสเฮดเลอร์ลงรับใช้ยูเวนตุสนะครับ โทมัสเฮดเลอร์ได้เข้ามาเป็นผู้เล่นชุดแรกกำลังหลักของสโมสรในช่วงนั้น แต่เขาไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างเท่าที่ควร ถ้าเทียบกับสโมสรและแฟนบอลคาดหวังไว้โดยเขาได้ทำประตูให้กับสโมสรได้แค่ สาม ประตู จากการลงเล่นกับสโมสรถึง สี่สิบห้า นัดรวมทุกรายการในฤดูกาลนั้น ซึ่งหลังจากสิ้นสุดฤดูกาล โทมัสเฮดเลอร์ เขาก็ได้ย้ายสโมสรอีกครั้ง โดยในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด โทมัสเฮดเลอร์ เขาได้ย้ายจากสโมสรยูเวนตุสเข้าสู่สโมสรโรม่า สโมสรคู่แข่งร่วมลีกของสโมสรยูเวนตุสโดยในช่วงแรกของโทมัสเฮดเลอร์กับสโมสรโรม่านะครับ เขาได้เข้ามาเป็นผู้เล่นคนสำคัญกำลังหลักของสโมสรในช่วงนั้น ซึ่งเขาโชว์ฟอร์มได้ดีในระดับหนึ่งในช่วงที่ลงรับใช้สโมสร และหลังจากนั้นเขาก็ได้ลงรับใช้สโมสรได้อย่างยาวนาน โดยเขาได้ลงรับใช้สโมสรโรม่าได้ถึง สาม ฤดูกาล และลงรับใช้สโมสรได้ถึง หนึ่งร้อยสิบแปด นัดและเขาได้ทำประตูให้กับสโมสรได้แค่ สิบสี่ ประตูรวมทุกรายการ ซึ่งหลังจากที่โทมัสเฮดเลอร์ เขาได้ลงรับใช้สโมสรมาอย่างยาวนานแล้วนะครับ ในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ โทมัสเฮดเลอร์ เขาได้ย้ายจากสโมสรโรม่าเข้าสู่สโมสรคาสลูเอสซี สโมสรแห่งหนึ่งในประเทศเยอรมัน โดยในช่วงแรกของโทมัสเฮดเลอร์กับคาสลูเอสซีนะครับเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นและยอดเยี่ยม จนสามารถขึ้นสู่ผู้เล่นตัวจริงชุดหลักของสโมสรได้ในช่วงนั้น โดยหลังจากนั้นเขาก็ได้ลงรับใช้สโมสรได้อย่างยาวนาน ซึ่งเขายังพาสโมสรคาสลูเอสซีคว้าแชมป์ยูฟ่าอินเตอร์โตโต้ครับ แชมป์ที่ร่วมรายการในทวีปยุโรปได้หนึ่งรายการ โดยเขาได้ทำประตูให้กับสโมสรได้ถึง สี่สิบสี่ ประตู จากการลงเล่นกับสโมสรถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นัดรวมทุกรายการ และเขาได้ลงรับใช้สโมสรได้ถึง สี่ ฤดูกาล ซึ่งหลังจากนั้นเขาก็ได้หาความท้าทายใหม่ๆ ด้วยการย้ายสโมสรอีกครั้ง โดยในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด โทมัสเฮดเลอร์ เขาได้ย้ายจากสโมสรคาสลูเอสซีเข้าสู่สโมสรบูรุสเซียดอร์ทมุนด์สโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศเยอรมัน โดยเขาได้ลงรับใช้สโมสรบูรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้แค่หนึ่งฤดูกาล และได้ลงรับใช้สโมสรได้ถึง สิบเก้า นัดรวมทุกรายการ และหลังจากนั้นในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า โทมัส เฮสเลอร์ เขาได้ย้ายจากสโมสรบูรุเซียดอร์ทมุนด์เข้าสู่สโมสร ที เอส วี หนึ่งแปดหกศูนย์ มิวนิก สโมสรแห่งหนึ่งในประเทศเยอรมัน โดยในช่วงแรกของโทมัส เฮสเลอร์ กับ ที เอส วี หนึ่งแปดหกศูนย์ มิวนิก นะครับ โทมัส เฮสเลอร์ ได้เข้ามาเป็นผู้เล่นคนสำคัญของสโมสรในช่วงนั้น ซึ่งเขาสามารถโชว์ฟอร์มกับสโมสรได้อย่างโดดเด่นและยอดเยี่ยม โดยเขาได้ลงรับใช้สโมสรได้ถึง สี่ ฤดูกาล และลงรับใช้สโมสรได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นัดรวมทุกรายการในช่วงนั้น และเขาได้ทำประตูให้กับสโมสรได้ ยี่สิบหก ประตูรวมทุกรายการ ซึ่งหลังจากสิ้นสุดฤดูกาลที่ สี่ ของเขากับสโมสรนะครับ ในช่วงปีคริสตศักราช สองพันสาม เขาได้ย้ายจากสโมสร ที เอส วี หนึ่งแปดหกศูนย์ มิวนิก เข้าสู่สโมสรเรดบูลซาลบวร์ก สโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศออสเตรเลีย โดยเขาได้ลงรับใช้สโมสรเรดบูลซาลบวร์กได้แค่หนึ่งฤดูกาล และได้ลงรับใช้สโมสรได้ถึง ยี่สิบเอ็ด นัดรวมทุกรายการ และหลังจากสิ้นสุดฤดูกาล เขาก็ได้ประกาศยุติบทบาทการเป็นอาชีพนักฟุตบอลลงหลังสิ้นสุดฤดูกาลในช่วงปีคริสตศักราช สองพันสี่ โดยเขาได้ลงรับใช้สโมสรรวมทุกสโมสรได้ถึง ยี่สิบ ฤดูกาล และได้ลงเล่นให้กับสโมสรรวมทุกสโมสรได้ถึง หกร้อยแปดสิบห้า นัดรวมทุกรายการ ต่อมาเรามาพูดถึงในนามทีมชาติของโทมัส เฮสเลอร์ต่อนะครับ โทมัส เฮสเลอร์ในนามทีมชาติ เขาได้ลงรับใช้ทีมชาติเยอรมัน โดยโทมัส เฮสเลอร์เปิดตัวในทีมชาติเยอรมันในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ในช่วงอายุวัย ยี่สิบสอง ปี โดยโทมัส เฮสเลอร์ในนามทีมชาตินะครับ เขาเป็นเหมือนผู้นำเกมรุกอีกคนหนึ่งของทีมชาติเยอรมันในช่วงยุคนั้น ซึ่งเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและโดดเด่นกับทีมชาติ และได้สร้างผลงานส่วนตัว และสร้างชื่อเสียงของเขา และพาทีมชาติคว้าแชมป์ได้อย่างมากมาย โดยโทมัส เฮสเลอร์ ได้พาทีมชาติเยอรมันคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกฟีฟ่าเวิลด์คัพปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก อย่างละ หนึ่ง รายการ ซึ่งเขาได้ลงเล่นถึง หนึ่งร้อยหนึ่ง นัด รวมทุกรายการของทีมชาติ และได้ลงรับใช้ในนามทีมชาติเยอรมันได้ถึง สิบสาม ฤดูกาล โดยเจ้าตัวได้ยุติบทบาทในนามทีมชาติในปีคริสตศักราช สองพัน และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของโทมัส เฮสเลอร์ สุดยอดตำนานกองกลางที่ดีที่สุดคนหนึ่งในช่วงยุคของเขา และเป็นนักเตะที่ดีที่สุดคนหนึ่งของทีมชาติเยอรมัน ซึ่งสำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดข้อมูลใดและประการใด ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าท่านชอบก็อย่าลืมกดถูกใจกด ซับสไครบ์ และแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ส่วนตัวผมก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ